กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ประเมิน รายรายงานผลการปฏิบัติการของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สองปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดังนี้ ข้อที่หนึ่งนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบประจำปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด ถึงสองพันห้าร้อยสิบแปดเรียนดีมีความสุขโรงเรียนบ้านหว้านรัฐราษฎร์นุกูลได้ปฏิบัติตามนโยบาย เรียนดีมีความสุขทุกประการ สอง นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนส่งเสริมครูให้มีวิทยาฐานะ จำนวนสามคน หนึ่ง นางสาวรุ่งนรุ่งนภารัตนวรรณครูชำนาญการ สอง นางปุญญาวีศรีวสุขครูชำนาญการ สาม นางบังออนแหวนหล่อครูชำนาญการพิเศษ สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาหาอุปกรณ์สมุดดินสอปากกาหนังสืออินเทอร์เน็ตแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่ถาวร สาม นโยบายของคณะกรรมการการสร้างพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาจุดเน้น หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเน้นการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงเพื่อเป็นพลเมืองดีเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้อย่างดีทุกประการ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม ประชาธิปไตยในโรงเรียนมีห้องสื่อและนวัตกรรม เด็กเกิดการรู้และมีประสบการณ์ใน ประวัติความเป็นมาของประวัติศาสตร์ สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยหลากหลายปรับภูมิทัศน์ห้องเรียนสนาม สนามวอลเลย์บอลสนามเด็กเล่นมุมต่างๆมุมการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเน้นวิธีในการค้นคว้าความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น พัฒนาทักษะการอ่านเขียน ทำความเข้าใจทุกรูปแบบองค์รวม ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนมีการแนะแนว มีลูกเสือเนตรนารีมีศึกษานอกสถานที่ หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวมเด็กบกพร่องเรียนปกติ โรงเรียนบ้านว่านมีจำนวนสามสิบห้าคนการเรียนการสอนไม่มีปัญหา เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศโรงเรียนได้ส่งแข่งขันเข้าประกวดต่อปัญหาสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจำกัดได้ที่หกเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมเกียรติยศ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยสถานศึกษา ควบคุมกำกับติดตาม ทุกคนมีส่วนร่วมในการควบคุมปลอดภัย นักการครูและนักเรียน มีกรรมการนักเรียน โรงเรียนไม่มีปัญหา เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอทางการศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ ช่วยเหลือแก้ปัญหา ช่วยเหลือทุนการศึกษาต่างๆมากมาย สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรม พัฒนา ส่งงาน ส่งผลงานเข้าประกวด ระดับเขต ระดับประเทศ นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดรวัฒนชัย ธีรศิลาเวช ผอ.สวศรีเกตเขตสอง ปีงานหกเจ็ด ปีแห่งความฟื้นฟูดูแลและพลิกโฉมการศึกษา โรงเรียนบ้านหว้านได้ดำเนินการฟื้นฟูเน้นกระบวนการเรียนรู้ เน้นการปฏิบัติ ด้านความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ผลสำเร็จสูงขึ้น ดูแลด้านความปลอดภัย ช่วยเหลือนักเรียนทุกคน ปฏิบัติตามนโยบายควิกลิน ปลดหนี้ของครูตามสปท พลิกโฉมการศึกษาเพิ่มสถานะครูนักเรียน มีประสิทธิภาพในโรงเรียนและสำนักงานเขต ภารกิจในการศึกษาดำเนินการบริหารงานโดยสี่งานดังนี้ หนึ่ง งานวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานการเงินและสินทรัพย์ งานบุคคล ถูกต้องตามระเบียบ ทุกโปร่งใสตรวจสอบได้ ซึ่งได้ดำเนินการมา เรียบร้อย ดังนั้น จึงเรียนมาคณะกรรมการโปรดทราบว่า ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีปิตุมาได้ดำเนินการ บริหารจัดการโรงเรียนบ้านหว้านราษฎร์นุกูล ที่สามารถตรวจสอบได้มีคุณภาพ มีคุณภาพ เด็กสามารถสู่สังคมได้อย่างดี มีความรู้คุณธรรม ทุกอย่างจะดำเนินการเพื่อประเทศไทยมั่นคงมั่งคั่งตลอดไปครับ